มาโอเคสวัสดีครับผมนิวนะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Crime Scene Cleaner นะครับนะ มันเป็นเกมแบบเราไปทำความสะอาดที่เกิดเหตุเนาะ แล้วเราก็เก็บศพอย่างนี้นะ ไป เริ่ม อะไรเนี่ย เอา อันนี้คือแบบเซนเซอร์นะ พี่จะเอาแบบเป็นสีอะไรดี ถ้าพี่เอาสีแดงแล้วมันจะโดนอันนั้นปะโดน YouTube ปะเอางั้นพี่เอากันๆนะ งั้นพี่เอาสีเขียวแล้วกัน โอเค โอเค หุยโคตรเร็วเลย เอา อะไรเนี่ย โอเค มา หยิบ อ๋อ อันนี้คือว่าเราเตรียมของนะ นี่คืออะไร หยิบนะฮะ หยิบ หยิบ มีอะไรก็หยิบหมดเลยโอเค ต่อไปอะไร ขึ้นรถ แล้วก็ไปที่แผนแดนแผนที่ โอเค เริ่ม <coughs> โอเค นี่คือ บ้านที่เราจะต้องมาทำความสะอาดนะ มา มีอะไรบ้าง นี่ไงคราบเลือด ไม่รู้พื้น ถูถูถู โอเค นี่เหรอ ถู ที่จริง โอ้โหคราบเลือดมาละ ไหนอีก โอ้โห ถูต่อ นะครับนะ โอเค แล้วเราต้องทำอะไรต่อ นี่ปะเอาวางไว้ แล้วก็เอานี่มา โอเค ต่อ สะอาด เฮ้ยกระตุกเลย ต่อครับ โอเค เฮ้ย นี่เหรอ โอ้โห ถ้าพี่ไม่เซ็นเซอร์นี่แบบ มันจะเป็นแบบไหนเนี่ยเยอะแน่นอน อีกนิดนึง โอเคเต็มละ เดี๋ยวพี่ต้องไปล้างก่อน โอเค ต่อ เช็ด โอเค เฮ้ย มุมกล้องโคตรเร็วเลยทุกคน โอเคนะ เอาไปเช็ดได้ต่อ แล้วก็ไปหนึ่งเอานี่มา เอานี่วางไว้ตรงนี้แล้วพี่ก็หยิบนี่มา ปึ๊บ ครับโอเค ต่อไปคืออะไร ถุงดำปะมือ อะไร กำลังห่อ นั่นไง โอ้โห แล้วพี่เหยียบด้วยอ๋ออันนี้อีก แล้วก็เอานี่มา เอานี่ไม่ได้จะต้องใช้นี่โอเค ถูครับถู โอเคต่อไปเลยโอ้โหตรงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย ก็คือว่าจะต้องเอามาเช็ดไว้ตรงนี้ วึบ อ้าวไม่ได้ทำไง ทำไง อ๋อ จะต้องทิ้งถังขยะเลยเหรอ หรือเปล่าทุกคน ทำไง อ๋อนี่ปะ หรือเปล่า นะครับนะ รอบหนึ่ง วึบอ๋อเปลี่ยนน้ำ นี่วางไว้ และแล้วฟองอ่ะโอเคได้ละ เมื่อกี้คือที่พี่ทำไม่ได้ก็คือมันแบบ มันแดงเกินจนไปนะทุกคนอันนั้นอะ และก็ต่อ วึบโอเค และมันมีคราบตรงไหนอีกอะห้องนอนเหรอ ไม่มีนะครับตรงนี้ อือฮึ ตรงไหนต่อนี่ปะ อันนี้ถูได้เหรอ โอ้โหนี่ ถู แล้วก็ใช้นี่ต่อ โอเค ตรงนี้ข้ามหนึ่ง โอ้โหลากยันแบบ หลังรถมา หน้าบ้าน ใช่ในบ้านเลยดิ แล้วจุ่มมัน เฮ้ยและวันนี้มันจะขยับไหมเนี่ยทุกคน สมมติว่ามันขยับขึ้นมา งั้นพี่ก็เก็บเป็นมือเปล่าแล้วโอ้ย เอาไปไว้ท้ายรถ นะครับนะ โอเคนี่คือเสร็จไปแล้วด่านแรก ไป นั่นแหละ จบ บวก100เงิน โอเคต่อไป ให้เตรียมอะไร นี่คืออะไร ให้ซื้อไว้ด้วยเหรอ โอเค โอเคนะ ต่อไป แล้วก็ขึ้นรถ โอ้โห ดู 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 มา เดี๋ยวพี่ก็จะมารีวิวบ้านก่อน เอาไปไม่ได้เลย ในมือพี่มีอะไรไหม ไม่มี อือฮึ มันทำความสะอาดได้ไหมนี่ เออ นี่เช็ดก่อน เช็ดก่อน อือฮึ อันนี้คือทำอะไร โอเค มาให้เราเตรียมอะไรอะ เปิดได้ด้วย กลับก่อน โอ้โห ดูดิ โอ้โห ทำไมกล้องเร็วจังวะ เออ นี่แหละ โอเคทุกคน โอเคปะ ได้เวลาละ ทำงาน นะครับนะ ไปไหนดี ไป นี่ 350 ไป สองศพ ไป เฮ้ย มีเวลาด้วยเหรอ ชิบหายแล้วทุกคน พี่ต้องรีบ เช็ด เช็ด ไปเลย อันนี้คือทำเวลานะทุกคน นี่ต่อ เต็มแล้วปะ ใช่ดิ นาย เออ นี่ นี่มา โอเค แล้วถูต่อ 5 นาทีทุกคน เฮ้ย ผมเห็นมือ เอานี่มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ล้าง โอเค ไปต่อ อือฮึ เช็ดให้หมด อือฮึ แล้วอีกคนอยู่ไหนอะ <laughs> ยัง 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 แล้วก็ฟองน้ำ โอเค นี่เราก็เอานี่ใส่ลงน้ำก่อน โอเควางไว้ นี่เก็บนี่ปะ นี่ขยะ โอเค เอาและอีก ตัวหนึ่งหายไปไหน ดูนะ อยู่ไหนวะ โอเครู้ละ อยู่ไหน อุ้ย นี่ไหม จุ่ม เช็ดนะฮะ เดี๋ยวพี่จะค่อยเก็บขยะ เอ้ย เฮ้ย หยิบทะลุได้เลยเหรอ โอ้โห แล้วพี่ต้องเปิดไง เปิดไม่ได้อีกหนึ่งเก็บขยะ ด้านนอกเหรอ โอ้โห แป๊บแล้วด้านนอกมีอะไรไหม ในมึงเงียบมากทุกคน โอ้โห ใส่แล้วให้ด้วย งั้นพี่ขอเก็บขยะ มาเก็บ ถุงยาด้วยทีนี้ เฮ้ยเต็มแล้วว่ะทำไง เต็มแล้วอ๋อโอเคโอเค เช็ดต่อ ทำเวลา จะหมดไหมเนี่ย เปลี่ยน ฟองน้ำ โอเค เช็ดตรงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยเต็มแล้วทุกคน วางไว้ตรงนี้แล้วผมก็นี่ไงจุ่ม นี่ด้วยจุ่ม เฮ้ยจุ่มดิ อ๋อมันอันนั้นแล้วอะ เร็วๆๆอีก1 นาทีครึ่ง ทัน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 น้อง ทันทันทัน โอเค จุ่ม เช็ดดีวะ นั่นแหละ เอาอีกละ ถูเลยด้วยกัน ยังได้แค่50กว่าเองทุกคน ต้องใช้ฟองน้ำเหรอ ทุกคนพี่ว่าพี่ไม่ทัน ไม่ ตรงนี้โอ้โหตรงนี้แบบ ไม่ทันหรอทุกคน ถ้าพี่ไม่ทันแล้วมันจะโดนจัมป์สแกร์ปะ โอ้โหนี่แบบ ไม่ทันว่ะ ครับ ถ้าผมหยิบนี่มา หนึ่งตัวไป เฮ้ย หรือว่าทันวะ ไม่มีคราบตรงไหนอีกอะ ด้วย นั่นไง แพ้ครับ ไม่ยอมเว้ย มา <laughs> พี่น่ะใช้ 3 ดาวนะ โอเค พี่ไม่ยอมหรอก อันไหนคาบไหนอะ อีก 10% คาบไหนวะ ไหน ขยะเหรอ รู้ว่าพี่ต้องเก็บนี่ ไหนรอย ไม่มีรอยนะ หรือเปล่าวะ นี่เหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย อยู่ไหนทุกคน อ๋อ นั่นปะ ถุงขยะปะ อ๋อ นี่ใช่ไหม อันนี้ ใช่หรือไม่ หรือเปล่า ครบ ไม่ ยังไม่ 100 ว่ะ ไหนวะ เอ๊ะ อยู่ไหนอะทุกคน เห็นไม่ชัดอะ อีก 10% อยู่ไหน อ๋อ นี่เหรอ โอเค ผ่านนะครับ ผ่าน <laughs> จบไปกันอีกด่านนะครับ พี่แบบ รับจ้างอะไรเนี่ย มือฉมัง <laughs> ดูต่อ ตอนนี้พี่ไม่สามารถซื้ออะไรได้เลยตอนนี้ เงินน้อยมาก โอเค ต่อไปก็ไปทำงานเหมือนเดิมนะครับ ไหนดิ 5 ทีว่ะ เอานี่ดีกว่า นี่ โอ้โห 4 คนเลยเหรอ ไม่เป็นไรมา ลอง นี่ รอยเท้า โอ้ย ทำไมแป๊บเดียว แป๊บเดียวมันก็เต็มเนี่ย ต้อง โอ้โห ต้องทำเวลาป่ะทุกคน เสียงพี่ก็อาจแปลกๆนะเพราะ ยังไงไม่รู้เหมือนกับเป็นไข้ นะครับนะ ไหน ตรงนี้โอเค ไหนอีกไม่มีเนาะ ตรงนี้แหละ โอเครอยเท้าเนี่ยโอ้โหลบโคตรเยอะเลย อือฮึ โอ้โหหนึ่งคน พร้อมกับขนม อ๋อตรงนี้ จุ่มโอเค ตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็จุ่ม โอเค นี่เก็บไว้เลย เดี๋ยวพี่จะค่อยมาเก็บนะแบบทีเดียวเลย ตรงนี้อีกตรงนี้อีกตรงนี้อีกนี่รอยเท้า โอเค นี่ แล้วก็ตรงนี้โอ้โห double kill เลยตรงนี้ครับ นะครับนะ เต็มแล้ววะ ว่าไงดี ตรงนี้โอเค จุ่ม ถู ถูไป นี่ พี่แบบเป็นแบบพ่อบ้านทำความสะอาด นะครับนะ เต็มละ เอ้ยอะไรวะ เสียงอะไร เต็มอีกแล้วเหรอ นี่จะทันไหมเนี่ยทันแหละทัน รอไปหนึ่ง โอเค แล้วก็ถูไป โอเคนี่ถูอีก โอเคตรงนี้อีก คือว่าโอ้โห ตรงนี้ไฟใช้ฟองน้ำนะเมื่อกี้ โอเค ปึ๊บ ไปเช็ดต่อ ด้านล่างเนี่ย ฟองน้ำ โอเคตอนนี้พี่ถือแบบโอ้โห โอเคตรงนี้ต่อ ทำไมใช้เยอะจังวะ มันยังเนี่ย มันเริ่มแดงแดงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย นี่ด้วย ยังไม่ได้อีกโอ้ย ไม่ทันแน่ทุกคน ทันพี่ เพราะแบบพี่ยังมีอีก6ดาวไง ทันแหละทันอยู่ฮอฮออีก แล้วอีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะ นะครับนะ โอเคแล้วก็เก็บขยะ นี่คืออะไร โอ้โหไม่ใช่อย่าเพิ่งตอนนี้ หยุด ไม่เป็นไร ทำก่อน อือฮึ เฮ้ยดีไปนี่ไง โอเคแล้วก็นี่ จุ่ม โอเค ยังไงก็ไม่ทัน อือฮึ เวลาเราชีวิตแพ้เลยทีนี้ ถามพี่ยอมไม่ยอมเว้ยนี่ไงโดนละ พี่จะเอาไปให้ชนะ <coughs> อยู่เป็นท่าเล่นนอน หมดยัง โอเคเกมเร็วเกมเร็วนะครับนะ ลีกคนหนึ่งอยู่ไหน พี่ยังไม่เห็นเลยด้านนอกเหรอ เช็ด โอเค หนึ่งแฮนอยู่ไหน อยู่นี่ปะ โอเครู้แล้วอยู่ไหนเจอละ นี่ไง ตายในห้องน้ำด้วย อย่าบอกนะว่า ตายในห้องน้ำนะ เจ้าโดนอะไรนะ เฮ้ยอย่าคิดแบบนี้ดิ โดนแน่นอนแบบเนี้ยผู้ชายคนนี้ โดนจนตายนะครับนะ <coughs> แล้วพี่คิดว่าพี่ก็จะลองเสียงใหม่มา อัดเสียงไปด้วย เพราะพี่แบบไม่รู้แบบยังไงไม่รู้ มันไม่ค่อยเท่าไหร่ ต่อไปเก็บขยะ เก็บ ถุงเยอะใช่ด้วยนี่ ในห่อ หยิบเลย โอเค อีก 10 เซนอยู่ตรงนี้ วางไว้ วางไม่ได้อีก ใส่ไป เฮ้ย ทันนะ ทัน ทัน พี่ทัน พี่ทัน วางนะ เร็ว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  1 นาที ทันอยู่ ทัน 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 ฟองน้ำมา ใช้ตรงนี้ ไม่ทันวะทุกคน รู้ไม่ทันวะ นี่ แล้วก็เก็บ แล้วเก็บสองตัวนี้ เร็ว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  อืดเลย พี่ต้องเก็บขยะอีก วึบ พี่รู้ละ ทำไมมันถึงมีการแบบให้ซื้อของอะ นั่นแหละ แบบถ้าพี่ซื้อปุ๊บมันอาจจะทำเร็วกว่านี้ก็ได้ใช่ไหม เออ สมมุติถ้าใครอยากมาเล่นเกมแบบนี้ตามพี่ก็ เดี๋ยวพี่ก็ฝากเกมไว้ใต้คอมเมนต์นะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ไว้ ไม่ทันหรอทุกคน ไม่ทันจริงๆ แพ้ ไม่ยอม นี่ไง โดน โดนพี่เหลี่ยม เฮ้ยพี่ ทำแบบนี้ได้ไงอะ <coughs> วันนี้เสียงพี่ก็อาจแบบเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับนะ มันยังเนี่ย ฮะ เหลืออะไร 87% นี่เหรอ โอเค <sighs> โอเคนะครับ ถ้าเกมนี้พี่ก็ขอพอเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ลืมไป ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ตามพี่เนาะ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาชื่อเกมไว้ใต้คอมเมนต์นะ โอเคนะ